เราก็แทนค่าไปเลยครับ ดังนั้น Q เราจะเท่ากับ M นะครับ มวลเป็นกรัมนะ ห้าร้อย นะครับ คูณ C ของน้ำนะครับ C ของน้ำ อ่า ตรงนี้เป็นน้ำแข็งนะครับ เราต้องระวังนะครับ C ของน้ำแข็งเราใช้เป็นหนึ่งไม่ได้นะ นะ เพราะฉะนั้น C ของน้ำแข็งใช้เป็นเท่าไหร่ครับ C ของน้ำแข็งนะ C น้ำแข็งเนี่ยค่าความจุความร้อนของน้ำแข็งนะครับ ใช้เป็น ศูนย์จุดห้า อ่ะ ตรงนี้เราเพิ่มไปนิดนึงครับ C ของน้ำแข็งนะ เป็น ศูนย์จุดห้า แคลอรี่ต่อกรัมคูณกับองศาครับโอเค แทนค่าเลยครับ ก็แทน C ไปนะครับ ศูนย์จุดห้า คูณกับ เดลต้า T ครับ อุณหภูมิสุดท้ายนะ ก็คือลบหนึ่ง ลบกับอุณหภูมิเริ่มต้น ลบสี่ เพราะนั้นลบกับลบเป็นบวกนะครับ เป็นบวก เราก็จะได้ว่า Q เท่ากับ ห้าร้อย คูณ ศูนย์จุดห้า คูณสาม อ่ะ ได้ Q ออกมาครับ เพราะนั้น Q ปริมาณความร้อนนะครับ ได้เท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบ หน่วยเป็นแคลครับ นะ คราวนี้เราไม่ต้องแปลงเป็นกิโลแคลนะ เพราะว่าโจทย์มวลเราเป็นกรัมนะครับ เป็นหน่วยเล็ก โอเคครับ ตัวอย่างที่สองผ่านนะอ่ะ เราลองดูตัวอย่างที่สามครับ ตัวอย่างที่สามเราลองดูจากโจทย์นะครับ ว่าโจทย์ให้อะไรเรามาบ้าง อ่ะ ลองดูครับ ตัวอย่างที่สามนะ ตัวอย่างที่สาม ถ้าต้องการให้เหล็กนะครับ หนัก แปดร้อย กรัม นะ โจทย์ให้มวลมาครับ ให้ M มา จากนั้นครับอุณหภูมิเดิม ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับร้อนขึ้นเป็น เก้าสิบ องศาเซลเซียส นะเพราะฉะนั้นอุณหภูมิเดิมก็คืออุณหภูมิเริ่มต้นนะครับเป็น ที หนึ่ง เพิ่มขึ้นเป็น เก้าสิบ องศาเซลเซียสครับเป็น ที สอง จะต้องใช้พลังงานความร้อน เท่าไหร่นะครับโจทย์ถามหา Q ครับ นะข้อนี้ มันเป็น เหล็กนะครับมันเป็นเหล็กเพราะว่าโจทย์ให้ค่า C มานะครับไม่ได้เป็นน้ำนะเป็นเหล็กโดยบอกว่าให้ความจุความร้อนจำเพาะ ของเหล็กมีค่าเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสอง แคลต่อกรัมนะครับต่อองศาเซลเซียส นะตรงนี้โจทย์ให้ค่า C ของเหล็กมาครับ มีค่าเท่ากับนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง แคลต่อกรัมองศาครับ โจทย์หา Q ครับ หา Q เราก็แทนค่านะครับ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T M โจทย์ให้มาแล้วครับแปดร้อย นะคูณ C C ของเหล็กครับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะเช็คหน่วยนิดนึงนะเช็คหน่วยค่าของ C หน่วยเป็นกรัมนะครับหน่วยเป็นกรัมมวลเราก็ต้องเป็นกรัมด้วย จากนั้นครับคูณกับ เดลต้า T ครับอุณหภูมิสุดท้าย เก้าสิบ ลบอุณหภูมิเริ่มต้น ยี่สิบ ครับ เพราะนั้นนะครับ Q ปริมาณความร้อนจะได้เท่ากับ แปดร้อย นะครับคูณ ศูนย์จุด หนึ่งสอง คูณ เจ็ดสิบ ได้ค่า Q มาครับปริมาณความร้อนเท่ากับ หกพัน เจ็ดร้อยยี่สิบ แคล นะหรือนะครับเรา ตอบเป็นทศนิยมนะครับ ก็ได้ได้เป็น หกจุดเจ็ด นะคูณสิบกำลังสามครับ ข้อนี้ผ่านนะครับ นะก็มาดูตัวอย่างที่สี่ครับนะตัวอย่างที่สี่ของเรา น้ำมีมวลห้าร้อยกรัม โจทย์ให้ M มาครับมวลของน้ำนะแล้วก็อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เมื่อได้รับพลังงานความร้อน สอง กิโลแคลอรี่ จะทำให้น้ำมีอุณหภูมิ เท่าใด นะนั้นจากโจทย์นะครับโจทย์ให้มวล M มา ในหน่วยของกรัมนะครับ โจทย์ให้อุณหภูมิ นะอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศา นะครับเป็นอุณหภูมิเริ่มต้น นะครับ อ่า ตรงเนี้ยนะเป็นอุณหภูมิเริ่มต้นนะครับโจทย์บอกมาเริ่ม ยี่สิบห้า นะนั้นตามหลักแล้วเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นอุณหภูมิเริ่มต้นเราดูตรงนี้ครับเมื่อได้รับความร้อน ตรงนี้ครับนั่นแสดงว่าถ้าเราเอาความร้อนเข้าไปเนี่ย อุณหภูมิมันจะต้องเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าอุณหภูมิมันจะต้องมากกว่า ยี่สิบห้า องศา อ่าให้ความร้อนเข้าไป สอง กิโลแคลอรี่โจทย์ให้ Q มา สอง กิโลแคลความร้อนมีหน่วยเป็นแคล นะครับเราก็ต้องแปลง นะต้องแปลงนะครับนั้น Q เราก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับ สอง กิโลก็คือสองคูณพัน นะกิโลก็คือพัน นั้น Q เราจะได้เท่ากับ สองพัน แคลอรี่ครับ นะเพราะฉะนั้นข้อนี้หาอะไรครับข้อนี้ถามว่าน้ำมีอุณหภูมิเท่าใด ถามอุณหภูมิสุดท้ายครับ ที สอง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะโอเคเข้าสูตรเลยครับ นะเข้าสูตรเลยครับ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T อ่าเราก็จะได้ว่านะครับ Q เท่ากับ M C delta T นะครับ delta T ก็คือ T นะครับอุณหภูมิ T สอง ลบกับอุณหภูมิ T หนึ่ง นะแต่นะครับเรารู้ T หนึ่ง แล้วนะครับเรารู้ T หนึ่ง แล้ว ยี่สิบห้า องศา เราก็แทนค่าครับ Q สองพัน แคลนะครับเท่ากับมวล ห้าร้อย กรัม คูณ C C ของน้ำโจทย์ไม่ได้บอกมาครับ นะ C ของน้ำก็คือเป็นหนึ่ง นะเป็นน้ำนะไม่ใช่น้ำแข็งนะครับเป็นน้ำนะ จากนั้นครับคูณกับ ที สอง ครับเราไม่ทราบอุณหภูมิสุดท้ายลบกับ ที หนึ่ง ยี่สิบห้าครับ อ่ะโอเคนะครับนะแล้วก็แก้สมการหา ทีหนึ่งออกมานะครับก็จะได้เป็น สองพัน เท่ากับ นะห้าร้อยนะครับคูณกับ ทั้งเทอมเลยครับ นะก็เป็นห้าร้อย ที สองนะครับลบกับ เจ็ดพันห้าร้อย อ่ะเดี๋ยวนะตรงนี้ต้องเป็น ไม่ เจ็ดพันห้าร้อย ต้องเป็นเท่าไหร่ครับเติมศูนย์สองตัว เนาะห้าคูณห้าเป็นยี่สิบห้า ทดสอง ห้า สอง สิบ สิบสองครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย อ่ะโอเคเราก็ย้ายนะครับลบ ไปบวกกับ สองพัน นะก็จะได้เป็น สองพัน บวกกับ หนึ่งหมื่นสองพัน ห้าร้อย เท่ากับ ห้าร้อย คูณกับ ที สอง ครับ อ่ะโอเคนะครับก็จะได้เป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน ห้าร้อย นะครับหารด้วยห้าร้อยครับ เท่ากับ ที สอง ตัดครับ อ่ะเพราะนั้น ที สอง นะครับเราตอบได้เลยครับอุณหภูมิสุดท้ายได้เป็น ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส โอเคครับผ่านนะครับข้อนี้นะต่อมาก็ไปดูตัวอย่างที่ห้าครับ ตัวอย่างที่ห้า ก้อนน้ำแข็ง มวลสองกิโลกรัม นะอุณหภูมิลบสี่องศาเซลเซียส จะต้องใช้พลังงานความร้อนเท่าใด ทำให้กลายเป็นน้ำแข็งอุณหภูมิศูนย์องศา นะเพราะนั้นจากโจทย์ให้ M มานะมวลของน้ำแข็งครับ ให้อุณหภูมิเริ่มต้นมาครับลบสี่ นะให้ทีหนึ่งถามหา Q ครับปริมาณปริมาณความร้อน ที่ทำให้น้ำแข็ง เหลืออุณหภูมิเท่าไหร่ครับศูนย์องศา นะอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะครับจากลบสี่ นะเพิ่มเป็นศูนย์องศา นะศูนย์องศาก็คือ ที สอง นะครับอ่ะเราก็แทนค่าสมการครับ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T M เราต้องแปลงนะครับ มวล เรามีหน่วยเป็นกรัม นะครับมีหน่วยเป็นกรัม นะก็จะได้เป็น Q เท่ากับ สองกิโลกรัมก็คือ สองพัน กรัม คูณกับ ก้อนน้ำแข็งอีกแล้วครับ นะก้อนน้ำแข็งนะน้ำแข็งห้ามใช้ C เป็นหนึ่งนะครับตรงนี้นะระวังนะครับ นั้นก้อนน้ำแข็ง C เราเป็นเท่าไหร่ครับ C น้ำแข็ง มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะครับแคลอรี่ต่อกรัมองศา นะเวลาเราเจอโจทย์บ่อยๆเนี่ยน้ำกับน้ำแข็งเนี่ยเราจะคุ้นละนะแม้ว่าโจทย์ไม่ได้ให้เรามานะครับเราก็จำได้นะ อ่ะโอเคก็เป็น สองพัน คูณกับ ศูนย์จุดห้า นะครับค่า C คูณกับอุณหภูมิสุดท้าย ลบสี่ ลบกับ ศูนย์ครับ อ่ะตรงนี้ได้เท่าไหร่ครับตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวนะต้องเป็นศูนย์สิต้องเป็นศูนย์ลบใช่ไหมเพราะว่าศูนย์คือ ที สอง นะครับศูนย์ลบกับลบสี่นะครับลบสี่คือ ที หนึ่งโอเค นะเพราะฉะนั้นลบกับลบนะครับลบกับลบเจอกันเป็นบวก นะเพราะฉะนั้น Q จะเท่ากับ สองพัน คูณ ศูนย์จุดห้า คูณกับสี่ครับ โอเคตอบได้เลยครับ Q เท่ากับ สี่พัน แคล นะเนื่องจากมวลเรามีหน่วยเป็น กิโลกรัม นะมวลเรามีหน่วยเป็นกิโลกรัมพลังงานความร้อนเราก็หารพันครับ ตอบเป็นกิโลแคล นะก็จะได้ Q เท่ากับ สี่นะครับกิโลแคล โอเคนะครับข้อนี้นะ อ่ะตัวอย่างที่หกครับ ตัวอย่างที่หกเป็นอลูมิเนียมนะครับไม่ใช่น้ำละนะอลูมิเนียมมวล ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม อ่ะบอก มวลมาเป็นกิโลกรัม อ่ะให้ M มาครับ เราก็มีความจุความร้อนจำเพาะเก้าร้อยกิโลเก้าร้อยจูลนะครับ ต่อกิโลกรัม องศานะครับเซลเซียส นะเพราะฉะนั้นตรงนี้โจทย์บอกค่าความจุความร้อนจำเพาะ เราเช็คหน่วยนะครับ เอ่อหน่วย ของ C เป็นหน่วยกิโลกรัม นั่นหมายความว่ามวลเราก็ต้องเป็นกิโลกรัมด้วย โอเคนะตรงนี้ครับตรงกันนะครับตรงกันนะ เป็นกิโลกรัม M เราก็ต้องเป็นกิโลกรัมด้วย นะเพราะฉะนั้น C ของอลูมิเนียมนะครับ C ของ เอ แอล อลูมิเนียม นะเป็นเก้าร้อย จูลนะครับต่อ กิโลกรัมนะครับองศา มีอุณหภูมินะครับหนึ่งร้อยองศาเซลเซียส ตั้งทิ้งไว้จนมีอุณหภูมิสามสิบองศาเซลเซียส นะเพราะฉะนั้นอุณหภูมิหนึ่งร้อยคืออุณหภูมิสูงสุดใช่ไหมครับ เป็นอุณหภูมิ ที สอง จากนั้นตั้งทิ้งไว้แสดงว่าอุณหภูมิต้องลดลง ลดลงเหลือ สามสิบองศาเซลเซียสตรงนี้เป็น ที หนึ่ง จงหาค่าพลังงานความร้อน ที่อลูมิเนียมนั้นคายออกมาถามหา Q ครับ อ่ะเข้าสูตรเลยครับ ก็จะได้เป็น Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T M นะครับ มวลเป็นหน่วยใหญ่นะครับ แทนได้เลยครับ ศูนย์จุดห้า คูณค่า C ครับ เก้าร้อย คูณกับ delta T ครับ อุณหภูมิสุดท้าย หนึ่งร้อย ลบกับอุณหภูมิเริ่มต้น สามสิบ นะก็ได้ Q ออกมานะครับ เพราะฉะนั้น Q เราได้เป็น สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย แคลอรี่นะครับ เนื่องจากมวลเรามีหน่วยเป็นกิโลกรัม ความจุความร้อนจำเพาะเป็นกิโลกรัม นั่นแสดงว่าค่า Q เราก็ต้องตอบเป็นหน่วยใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ ไปหาร หนึ่งพัน สุดท้ายครับ Q จะได้เป็น สามสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ หน่วยเป็นกิโลแคลโอเคครับ ผ่านนะครับ ตัวอย่างที่หกนะ ต่อมาตัวอย่างที่เจ็ดครับ ทองแดงก้อนหนึ่ง อันนี้เป็นมวลของทองแดงนะครับ ก้อนหนึ่งหนัก หกร้อย กรัม ได้รับความร้อนจากแหล่งกำเนิดความร้อนขนาด สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์ เป็นเวลานานเท่าไหร่ อ่ะ ขอดูตรงนี้ก่อนครับ โจทย์ให้อะไรมาบ้างครับ โจทย์ให้มวลเรามา มวลของทองแดง อ่ะ ให้ M มา อ่ะ ทำให้เกิดความร้อน สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์ ลงท้ายด้วยวัตต์คืออะไรครับ ลงท้ายด้วยวัตต์ก็คือค่ากำลังนะ ลงท้ายด้วยวัตต์คือค่ากำลัง เราใช้แทนเป็นตัว P นะครับ P P คือกำลัง วงเล็บไว้นิดนึงครับ นะ กำลังเราจะมีหน่วยเป็นวัตต์นะ นะครับ สี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์ นะ ถามว่าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ ถามหา T ครับ เวลา นะ ข้อนี้ค่อนข้างต้องมิกสูตรนิดนึง นะ แต่ก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก อ่ะ เราเคลียร์ตรงนี้ก่อน อ่าต่อมาครับทองแดง นะเมื่อได้รับได้รับความร้อนแล้วใช่ไหมครับจึงมีอุณหภูมิสูงขึ้นจากเดิมเนี่ยแปดสิบองศา นะอุณหภูมิสูงขึ้นจากเดิมแปดสิบองศา นะแสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นอะไรครับ ต้องเป็นอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงเพราะว่าสูงขึ้นนะครับแปดสิบก็คือเดลต้าที โอเคโดยนะครับกำหนดค่าความจุความร้อนจำเพาะของทองแดง ศูนย์จุดศูนย์เก้า แคล อรี่ต่อกรัมองศาครับเพราะฉะนั้นก็เช็คค่า C นิดนึงครับ ค่า C ของทองแดง เราเป็นกรัม นะเป็นกรัมมวลของทองแดงก็ต้องเป็นกรัมอ่ะโอเคครับ หน่วยตรงกัน นะและ ความร้อนหนึ่งแคล มีค่าเท่ากับ สี่จุดสอง จูลอันนี้ก็คือเราต้องการแปลงใช่ไหมครับต้องการแปลงจากแคลเป็นจูลนะเพราะจูลก็คือหน่วยของอะไรครับพลังงาน อ่ะเรามาเริ่มนะครับข้อนี้กัน นะเพราะนั้นจากโจทย์นะเริ่มเลยนะครับ ค่าพลังงานที่ เขาให้เรามานะครับก็คือสี่ร้อยยี่สิบจูล นะตรงนี้เราก็จะต้อง ทำการอะไรครับทำการแปลง นะทำการแปลงเปรียบเทียบครับ